สำรวมนะอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Reality Thailand นะคะ วันนี้ยาย่าก็จะพามา นมัสการหลวงพ่อพระใสนะคะ ที่วัดโพธิ์ชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพธิ์ชัยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพบรรยากาศรอบๆค่ะ เหมือนเหมือนที่ลาวเลย วัฒนธรรมเขาใกล้ๆกัน เห็นไหมคะว่าบรรยากาศภายในโบสถ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบสงบแล้วก็ดูเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะหลวงพ่อพระใสนะคะก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะซึ่งทุกคนก็มาเคารพแล้วก็มากราบไหว้บูชานะคะองค์พระพุทธรูปด้านหน้านะคะ เป็นพระพุทธรูปของหลวงพ่อพระใสนะคะ แล้วยังมีด้านขวาสุดอีกนะคะตรงนู้นนะคะ วันนี้ Reality Thailand ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมที่วัดที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้นะคะยังไงก็ติดตามชมกันต่อไปในภาคหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ